สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO ทุกท่านครับวันนี้นะครับสิบกุมภาพันธ์นะครับก็จะมาอัปเดตกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมสุดคุ้มกันนะครับถ้าอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ เอาละครับผมสำหรับวันนี้เลยนะครับก็จะมาด้วยกิจกรรม Duo Dance นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะให้เราทำ quest ต่างๆนะครับเป็น quest Daily นะก็จะได้เพชรได้ยศกันไปแล้วก็จะมี Event Quest นะครับให้เราเนี่ยเข้าไปเต้นรำครบกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลกันไปนะครับผมตามนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีเรื่องของการจัดอันดับด้วยเนาะอันนี้หลายๆคนก็เคยเล่นละนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีในเรื่องของนี่ครับ Love Face Sign In ครับผมอ่าอันนี้จะเป็นเรื่องของการรับของนะฮะอ่าก็จะได้เป็นเหรียญของกิจกรรม Poring Chase นั่นเองนะถ้าเกิดว่าใครที่เติมตังค์นะครับเข้าไป สองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับหรือว่าประมาณ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยก็จะได้แถวล่างด้วยนั่นเองครับอ่าประมาณนี้เนาะอ่านอกจากนี้นะครับแน่นอนว่ามีเหรียญตัวนี้มาแล้วนะฮะก็จะต้องมีนี่ครับ Love Face Poring Chase นะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นกิจกรรม Poring Chase รอบใหม่นะครับที่มาพร้อมกับช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วก็เทศกาลวาเลนไทน์นั่นเองนะครับอ่าสำหรับตู้นี้นะครับผมเราก็จะสามารถหาเหรียญได้โดยการใช้ diamond อีกแล้วครับอ่าใช้ diamond นะครับในการที่เราจะมาซื้อเหรียญเงินนะครับผมนี่ฮะสามารถเอาเหรียญเงินเนี่ยมาเปิดรับ normal price ได้นะครับอ่าแล้วก็ซื้อผ่าน RO Shop ได้ด้วยนะอ่าตรงนี้ก็สามารถซื้อได้เนาะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบแมวก็จะมีให้ซื้อแบบแพ็ค S แพ็ค L นะครับก็จะมีจำกัดจำนวนการซื้อด้วยนะอันนี้ก็ต้องลองดูดีๆนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอดูใน RO Shop ก่อนนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับใน RO Shop เนี่ยเท่าที่ดูนะครับก็ยังไม่เห็นแพ็กเกจอะไรนะเออยังไม่เห็นแพ็กเกจอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัว Poring Chase นะครับแต่ว่าเดี๋ยววันอ่าเดี๋ยววันนี้ตอน สิบโมงเนี่ยก็จะมีแพ็คเด้งนะครับที่เป็นของ Poring Chase ด้วยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมว่าคุ้มหรือเปล่านะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวกลับมาที่ Poring Chase กันนิดนึงนะฮะตรง Poring Chase นะครับกล่องธรรมดานะฮะมีโอกาสออกอะไรบ้างครับมีโอกาสออกชุดดอกกุหลาบนะฮะเป็น Rose Oat นะฮะตัวนี้จะบวก P Attack M Attack อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเจาะเกราะอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ไร้ธาตุบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage Holy ห้าเปอร์เซ็นต์ damage Ghost บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับบวกสามธาตุเลยนะครับ All Stat สองนะครับแล้วก็เมื่อโจมตีมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ P Damage กับ M Damage บวก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สาม วิครับแล้วก็ ไม่มี cooldown นะครับผมอ่านี่คือตัวชุดนะ ใส่แล้วก็จะสวยประมาณนี้เลยเออตัวผู้หญิงก็ถือว่าสวยมากนะครับอ่าแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นหลังนะอ่าหลังโลงศพแบบนี้เลยนะครับหลังโลงศพแบบนี้ทำอะไรได้ครับจะลด global cooldown นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับลบ Fix Cast สามเปอร์เซ็นต์ ลบ healing receive นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะเอออันนี้คือลบนะอ่าก็คือโดนรับ heal เบาลงนะครับแต่ว่าจะเพิ่ม healing effect เนี่ยบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ move speed สองจุดห้า นะครับแล้วก็ทุก สี่สิบ แต้มของ luck เนี่ยจะลด global cooldown อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมเป็นอ่าลด global cooldown ได้สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับชิ้นนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของหมวกนะครับตัวนี้จะบวกเรื่องของ int กับ strength นะครับอย่างละเจ็ด damage อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับตี plant สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าบวก สิบสอง ก็จะตี Shadow แรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะใส่สวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของชุด Easter Egg นะครับอ่าชุดนี้นะครับก็จะบวก P Attack M Attack อย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Global Cooldown ลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับทำ damage ต่อ Holy แรงขึ้นนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Holy Damage Reduction อ่าได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทุกๆ luck สี่สิบ แต้มนะครับก็จะเพิ่ม damage ให้กับ Holy หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และลด damage ให้กับ Holy หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มได้สูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ นะก็จะเป็นชุดที่เอาไว้แบบว่าต่อกรกับพวก Holy หรือว่าพวกแบบว่า ที โอ ซี ซีซั่นสามอะไรอย่างเงี้ยครับตัวที่สามเนาะอ่าก็จะประมาณนี้ฮะนี่อันนี้ชุดน่ารักมากนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกแฟชั่นธรรมดานะครับที่แบบว่าเอาไว้ตกแต่งตัวละครเรานะครับใส่เป็นหมวกน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นส่วนหน้านะครับผมที่เป็น Colorful Rabbit ตรงนี้นะครับผมอ่านอกจากนี้ยังมีนี่ครับ Rosy Kiss นะครับอันนี้ก็ตีไปนะฮะได้ Strength Int Vit อย่างละห้าแล้วก็ตีขนาดเล็ก ห้าเปอร์เซ็นต์ โดนขนาดเล็กเบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เวลาโจมตีปกตินะเออมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ความเสียหายการโจมตีปกติครั้งนั้นเนี่ยขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มี neutral นี่น่าจะหมายถึงไม่มี cooldown นะครับอันนี้ต้องลองอ่าถามคนที่เล่นสายตีปกติเนาะพวก Knight ดาบหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ย work หรือเปล่าน่าใช้ไหมเพราะว่าเป็นส่วนปากด้วยนะครับอ่าที่เหลือก็จะเป็นของในการเติบโตครับอันนี้ยังพูดถึงตู้ธรรมดาอยู่นะครับก็มีขนนกขาวแล้วนะครับมีผงรูปปั้นนะครับหนึ่งร้อยเลยนะครับมีตั๋วกาชานะครับมี Love Gold Medal อันนี้เอาไปเปิดตู้ต่อไปนะครับแล้วก็จะมีพวกโอ้มีกล่องอ่าออฟแมวด้วยนะครับผมอ่ามีตัว rune ด้วยนะครับมีสุ่มต่างๆนะครับเติบโตกันไปนะครับเมดง medal ตีบวกนะครับ Breath All Time Space Feather Tear นะครับก็คือของในการเติบโตต่างๆนะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะครับสำหรับตู้ธรรมดานะครับผมอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นตู้ทองนะครับตู้ทองเนี่ยมีอะไรบ้างครับกดเข้ามาที่เนื้อหาเลยนะครับอันดับแรกที่ยากที่สุดครับ Precious Mini Album ครับผมอันนี้ก็จะเป็นการสุ่มมินิต่างๆได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะอ่าก็จะคล้ายๆกับสมุดเล่มก่อนๆที่เราเจอในกิจกรรมก่อนหน้านี้ครับอ่า แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นชุดองเมียวจิครับ ชุดองเมียวจิก็จะบวกไปด้วย Attack อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เจาะเกาะกาย สี่ เจาะเกาะเวท แปด นะครับ ตี Undead กับ Demon อย่างละ เจ็ด ครับ All Stat สาม นะครับ บวก สิบ นะครับ ตี Undead Demon แรงขึ้นอีก หก นะครับ ถ้าบวก สิบห้า นะ ขณะปล่อย skill มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ damage bonus จาก skill ธาตุไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะทำให้ M Damage Bonus บวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยจะให้ M Damage Bonus มากสุดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบ วินาทีนะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สิบสอง วิครับ อันนี้แปลว่าอะไรครับ ก็คือถ้าเรามี damage skill ธาตุไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ M Damage บวก สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้บวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ โอเคฮะ อันนี้ก็เป็นชุดสำหรับชาวธาตุไฟทั้งหลายนะครับผมนี่ชุดก็จะสวยๆประมาณนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมี อ่า ตัว Fragment สีม่วงนะครับ มีโอกาสได้เท่ากับชุดโอเมจิเลยนะครับ แล้วก็จะมีหมวกนะครับ ของชุดโอเมจิก็จะบวก INT อย่างละหกนะครับ อ่า INT กับ Luck นะครับ แล้วก็ damage อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ damage ต่อบอสนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ damage ธาตุไฟนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะ skill ธาตุไฟแรงขึ้นอีกนะครับ เมื่อบวกหกก็อีก สามเปอร์เซ็นต์ สิบสอง อีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวก สิบห้า ครับ ขณะที่สร้างความเสียหายมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ Fire Skill Damage เนี่ย บวกไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อเนื่อง หนึ่ง วิ แล้วก็ไม่มี cooldown ด้วยนะครับ ถ้ารวมๆเนี่ยติดหมดนะครับ ก็จะได้ Fire Skill Damage มาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ อันนี้ก็ต้องลองถามคนที่เล่นธาตุไฟนะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับหมวกนี้นะ ลอง test ดี พี เอส กันดูนะครับ ส่วนหน้าครับ อันนี้ก็จะได้ Vit INT อย่างละ หก นะครับ damage อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าได้รับ damage จาก Demon แล้วก็ Undead ลดลงอย่างละ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อบวกหกนะครับ reduction ต่อทุกขนาดนะครับ ได้อีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก สิบสอง ขณะที่สร้างความเสียหายทางเวทนะครับ จะทำให้ damage reduction ต่อ monster ทุกขนาดเนี่ย บวก หนึ่งจุดห้า ต่อเนื่อง สี่ วินะครับ แล้วก็ซ้อนได้ไม่เกิน สี่ ครั้งนะครับ ไม่มีเวลา cooldown ด้วยนะครับ ก็เป็นหน้าสำหรับถึกๆนะ เออ หน้าสำหรับสายถึกๆ โดน Undead โดน Demon เบาลงเยอะด้วยนะครับ แล้วก็โดนทุกขนาดนะครับ เบาลงอีกค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดว่าติด stack ตรงนี้ครบนะครับ อ่า แล้วก็ส่วนหลังที่ผมมองว่าน่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ Mirror of Fate นะ ตัวนี้ก็จะได้ Vit ถึง สิบสอง เลยนะครับ damage อย่างละ สองจุดห้า นะครับ เลือดอีก หกจุดห้า นะครับ Move Speed สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเราบวก สิบสอง นะครับ ทุกครั้งที่ได้รับความเสียหายทางเวทนะครับ จะทำให้ M Damage Reduction เนี่ย บวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเนื่องแค่ หนึ่ง วินะครับ อ่า แล้วก็เกิดได้สูงสุดเนี่ย แปด แปด ชั้นนะครับผม อ่า ก็คือ แปด stack นะครับ แล้วก็เหมือนกันครับ กายภาพทุกครั้งที่โดนกายภาพก็จะได้อีก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง หนึ่ง วิ เกิดได้สูงสุด แปด ขั้นนะครับ แล้วก็เมื่อ อ่า ด้านใดด้านหนึ่งเกิดการซ้อนกันจนเต็มนะครับ จะฟื้นฟูค่า เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลา cooldown ยี่สิบห้า วิ โดยเวลา cooldown จะ อ่า จะคำนวณแยกกันนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเราใส่หลังนี้ปุ๊บ อ่ะ เราโดน Warlock มายิงตุ้ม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 ครบ แปด ครั้งปุ๊บนะครับ อ่า แปด ครั้ง stack เต็มปุ๊บ อ่า มันก็จะเด้งเลือดให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าเราโดนกายภาพอีก แปด ครั้ง มันก็จะเด้งเลือดให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว cooldown ก็นับแยกกันด้วยนะครับ ก็เป็นหลังเด้งเลือดที่ ดูดีอยู่นะครับ ถ้าเราเจอกับคนใน tier เดียว tier เดียวกันนะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับอ่าแล้วก็จะมี fragment อ่าหนึ่งชิ้นด้วยนะครับ อันข้างบนจะเป็นแบบทีละห้าชิ้นนะ อันนี้จะแบบทีละชิ้นนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีพวกอ่าที่รีนะครับ เฟืองแดงต่างๆนะครับ มีตัว Nexus นะครับผมอ่ามี Nexus ด้วยนะ โอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะอยู่นะฮะอ่าแล้วก็โอ้โห อันนี้ไม่น่าใส่มาเลยครับไทเทเนียมอ่า fragment เนี่ยนะครับไม่ไม่ควรใส่มาอย่างยิ่งเลยนะ <laughs> แล้วก็มีอ่า rune ส้มด้วยนะครับ มี rune ส้มด้วยนะครับ แล้วก็มีเฟืองแดงนะครับ มีขนนกขาวนะครับห้าใบนะครับอ่าแล้วก็มีกล่องรูปปั้นสองครับ แล้วก็กล่องขนนกแดงดำนะครับ อีกสิบใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้สีทองนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นของเติบโตซะส่วนใหญ่ เออ ถ้าเปิดได้อันนี้รัวๆผมว่าก็โหดอยู่นะครับ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของแลกด้วยนะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราเปิดเป็นตัว อ่า เหรียญเงินนะครับ เราก็จะได้เป็นตั๋วแลกตรงนี้มา อ่า เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูเลย เราเปิดนี้ก่อน อ่า เราลองเปิดนี้ก่อนนะครับ สิบครั้ง โบ๊ะเข้ามา ได้ไหมฮะ โอ้โห คุกกี้ล้วน เอ้ย แต่ได้เหรียญทองนะฮะ เออ แล้วเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้รับเป็น Love Voucher มานะครับ อ่า ซึ่ง Love Voucher นะครับ เราก็จะเอามาแลกของตรงนี้ได้นะครับ อ่า Love Voucher ก็จะมีเป็นพวกแบบว่าการ์ด Purple ให้แลกได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเลือกได้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นพวกการ์ด Purple แบบแฟชั่นนะครับผม อ่า ก็จะแลกในส่วนนี้ได้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีพวก rune แดงให้แลกด้วยนะครับ รอบนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นแบบพวก Cosmic พวก Frozen World เหมือนเดิม ไม่มี Impel ไม่มี Marvelous เออ อะไรพวกนั้นนะครับผม ก็แลกได้สามกล่องนะครับ แล้วก็ King Token อันนี้ก็ใครที่จะทำยศลุง Galaxy ก็จัดไปนะครับ แลกสะสมได้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นต่างๆนะครับ สามารถแลกได้กรณีที่เราเกลือนะครับ หรือว่าการันตีจริงๆนะครับ ก็เนี่ยแลกได้หมดเลยนะ แฟชั่นทุกชิ้นเห็นไหมครับ ชุดโอเมลจิ ชุดกุหลาบนะครับ หรือว่าชุด Easter Egg นะครับ อ่า แล้วก็จะมียศให้แลกได้ถึง สิบ อันนะครับ ใครที่แบบว่าเน้นการเติบโตด้านยศนะครับ ตรงนี้สามารถแลกได้ สิบ อันเลยนะครับ อันละ สี่ร้อย นะ อ่า ที่เหลือก็จะเป็นของเติบโตทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟืองแดงนะ ขนนก อ่า แดงดำนะครับ รูนส้มนะครับ อ่า ที่เปิดการ์ด ที่เปิดกาชา ที่เปิดสัตว์นะครับ เฟืองต่างๆนะครับ นี่ ย้อนหลัง อ่า มีพวกชุดย้อนหลังให้แลกด้วยนะครับ อ่ารถมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์แลกย้อนหลังได้นะ สำหรับเซิร์ฟใหม่ๆบางทีอาจจะเปิดแล้ว อ่า ไม่ทันไง เออ ไม่ทันชุดพวกนี้แล้วอยากได้ชอบชุดพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ อ่า ลองแลกได้นะ อันนี้ตัวผู้ชาย เอ้ย อันนี้มันบั๊กไหม เออ บั๊กนะครับ เหมือน อ่า เหมือนรูปไม่ขึ้น แล้วก็ตัวรูปจะเป็นรูปของแฟชั่นผู้ชายนะ เออ ตัวผมเป็นตัวผู้หญิงมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของต่างๆนะครับ ที่มีให้แลก อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดทองอันนึง โบ๊ะเข้าไปฮะ โอ้โห แล้วมันได้อันที่แบบว่าผมบอกว่ามันไม่ควรใส่มาเลยนะ อันแรกเลยนะครับ อ่ะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองลองดูแล้วกันนะครับผมว่าเราเนี่ยจะ เปิดกันเท่าไหร่นะครับผม อ่า ตรงนี้มันก็จะมีแพ็กเกจขายอยู่นะครับ ก็ลองลุ้นกันดู หรือใครที่อ่าไม่ได้เติมไม่ได้อะไรมากนะครับ ก็จะมาลุ้นจากตรงนี้เอานะครับ แล้วก็รอลุ้นในส่วนของแพ็คเด้งกันได้นะครับผม อ่า รอลุ้นในส่วนของแพ็คเด้งกันได้ว่า เฮ้ยแพ็คเด้งเนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่านั่นเองครับ แล้วนอกจากใช้เพชรซื้อหรือว่าเติมแพ็คเนี่ยเราจะหาเหรียญได้ไหมนะครับสำหรับบางคนที่ไม่ได้เติมนะครับเป็นสายฟรีจริงๆนะครับเราก็จะสามารถหาได้จากตรงนี้เลยครับด้านล่างนะจะมีค่า Activity อยู่นะครับเมื่อเราลองกดรับดูนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับผมว่าจะได้ Love Medal นะครับในแต่ละช่องนะครับจะได้ Love Medal เนี่ยสองเม็ดด้วยกันนะครับแปลว่านะครับแปลว่าหนึ่งวันนะครับเราจะได้เหรียญจากตรงนี้อีกสิบเหรียญนะครับอ่าก็คือง่ายๆเลยสาย Active นะครับเล่นทุกวันคุณจะได้เปิดตรงนี้ที่เป็นตัวกล่องเงินเนี่ยวันละสิบครั้งนะครับและระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็จะมีให้ทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบเอ็ดวันนะครับให้คุณเปิดกันเนาะสายฟรีก็ลองคำนวณกันดูครับผมว่าเฮ้ยสิบเอ็ดวันนะครับเราจะเปิดอะไรได้เท่าไหร่อ่าเปิดได้ ร้อยครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ลองวางแผนดูว่าเฮ้ยเราจะแลกอะไรนะครับหรือว่าเดี๋ยวมีโค้ดแจกมีนู่นนี่นั่นแจกอะไรอย่างเงี้ยรวมๆกันอ่ะแล้วก็ซื้อจากตรงนี้อีกร้อยครั้งอะไรอย่างเงี้ยรวมๆกันได้เกือบสามร้อยละเออหรือว่าอาจจะไม่ถึงอาจจะต้องเติมเพิ่มนิดนึงใช้แมวเพิ่มนิดนึงเพื่อแลกชุดที่เราชอบไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับผมอันนี้นะเดี๋ยวไว้จะคำนวณให้ดูอีกทีนึงใน stream แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูใน stream อีกทีนึงนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็หลักๆก็แค่นี้ครับก็จะมีเป็นตัว Poring Chase นะครับ Duo Dance นะครับแล้วก็พวกกิจกรรมเล็กๆน้อยๆต่างๆที่เราสามารถมารับของได้นะครับในหน้าของ Festival Event นั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอา สิบโมงนะครับก็จะมีแพ็คเด้งนะครับของกิจกรรม Poring Chase นั่นเองนะครับโอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์หรือข่าวสารที่ดีๆให้กับเพื่อนๆชาว roo นะครับถ้าชื่นชอบนะครับยังไงฝากเพื่อนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ